คลิปนี้นะครับครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคำที่ออกเสียงจาก Google Translate ที่ง่ายๆนะครับ เอาไว้ใช้งานเป็นไฟล์ MP3 นะครับ
ทุกที ทุกเวลา เปิดช่องลงมา จะพบความสุขมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีๆ ที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้นะครับครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการดาวน์โหลดคำที่ออกเสียงจาก Google Translate ที่ง่ายๆนะครับ เอาไว้ใช้งานเป็นไฟล์ MP3 นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยากจะได้ไฟล์เสียงจาก Google Translate นะครับ เอามาประกอบคลิป หรือจะเอามาประกอบไฟล์วิดีโอต่างๆ ก็สามารถทำได้หลากหลายภาษาด้วยนะครับ ที่สำคัญดาวน์โหลดฟรีด้วย จะมีวิธีการอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการดาวน์โหลด ไฟล์เสียงจาก Google Translate กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ การที่เราจะอัดนะครับบันทึกเสียง จาก Google เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยเราก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือของ Google มาใช้ในการอัดบันทึกนะครับเสียงจาก Google Translate นะครับ ก็ต้องไปดาวน์โหลดตัวช่วยมาช่วยเราก่อนนะครับ ก็คือไปที่ Extension ตรงนี้นะครับ หรือว่าส่วนขยายตรงนี้นะครับ ติ๊กที่ส่วนขยายตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ส่วนขยายตรงนี้นะครับ จัดการส่วนขยายตรงนี้ก็ติ๊กเลยนะครับ เป็นรูปฟันเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าสำรวจส่วนขยายและธีมเพิ่มเติมใน Chrome Web Store นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่ ก็จะเข้ามาในส่วนของส่วนขยาย Chrome Web Store แล้วนะครับ หรือบางท่านนะครับ ไม่มีส่วนขยายที่ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ใน Chrome เลยนะครับ เราก็พิมพ์ว่า Chrome Web Store ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ พิมพ์ Chrome Web Store นะครับ จากนั้นเราก็ เข้ามาหน้าแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกเลยอันแรกนะครับ ก็จะเข้ามาเหมือนกันเห็นไหมครับ เข้ามาเหมือนกัน นะครับ นี่ เข้าได้ 2 วิธีนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเข้าโดยหน้าเว็บ Google Chrome เลย หรือจะไปเลือกที่ส่วนขยายแล้วเลือกจัดการนะครับจัดการส่วนขยายนะครับ นี่จากนั้นเราค่อยมาเลือก Chrome Web Store นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของแว่นขยายตรงนี้ค้นหาส่วนขยายเพิ่มเติม เราก็พิมพ์ตัว แอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัว Smart Audio Capture นั่นเองนะครับ เราก็พิมพ์เลยนะครับเนี่ยนะครับ พอพิมพ์คำว่า Smart Audio ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ Smart Audio Capture ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆไมค์สีเขียวตรงนี้ เราก็คลิกเลยนะครับนี่ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นคำเพิ่มใน Chrome ตรงนี้เห็นไหมครับ เพิ่มใน Chrome เราก็ ติ๊กเลยนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็ มี pop-up มา เราก็บอกว่าเพิ่มในส่วนขยายตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ รอการติดตั้งสักครู่นะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราติดตั้งได้เนี่ยเขาจะเขียนว่านำออกจาก Chrome เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้เพิ่ม ตัว Smart Audio Capture ลงใน Chrome เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดไปนะครับ นี่มันก็อยู่ในส่วนขยายตรงนี้นะครับ เราเลื่อนลงมาดู Smart ก็จะเป็นในส่วนของ Smart Audio Capture ตรงนี้นะครับ นี่ได้มาบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะ อัดบันทึกเสียงนะครับอัดบันทึกเสียงเราก็ไปเปิดโปรแกรม Google Translate ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ คลิกที่จุด9จุดก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับ Google แปลภาษานั่นเองนะครับ ในช่อง มันก็จะมีช่องให้เราพิมพ์ข้อความนะครับอันนี้เป็นคำแปล ถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยนะครับเขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นภาษาอื่นตามที่เราต้องการนะครับถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลเป็นไทย เป็นญี่ปุ่น เป็นอะไรที่เราตั้งค่าไว้นะครับ สมมุติเราพิมพ์ไทยก่อนนะครับ ผมพิมพ์ปุ๊บลงมาเรียบร้อยนี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะอันนี้ก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถฟังเสียงภาษาอังกฤษได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ หรือฟังภาษาไทยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ข้อดีของ Google แปลภาษาเนี่ยนะครับเขาให้เราสามารถพิมพ์ข้อความเนี่ยได้ถึง 5,000 คำนี่นะครับ 5,000 ตัวอักษรนะครับ 5,000 ตัวอักษร ตอนนี้ผมเพิ่งใช้ไปแค่ 245 ตัวอักษรเองนะครับ พิมพ์แบบยาวๆไปได้เลยนะครับ เราจะได้เอา บทที่เขาพูดเนี่ยเอาไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาจะใช้งานนะครับ เราก็ไปที่ตัว extension นะครับ หรือตัวส่วนขยายนะครับ ที่เราติดตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงแท็บ บาร์ด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลย ก็ไปเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เปิด Smart Audio Capture มาได้เลย ก็คลิกเลยครับ นี่ก็จะมาแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆ ก็คือเราก็ติ๊กตรงนี้ครับ เวลาจะใช้งานก็กดปุ่ม Start Tab Recording ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเลือกใช้ 128 หรือ 192 เมกะบิต per sec นะครับ หรือ 256 โดยปกติเขาตั้งไว้ที่ 320 นะครับ เมกะบิต per sec นะครับ ก็ High Quality อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกสูงสุดไว้ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เราก็ ถ้าจะใช้งานนะครับเราก็กด Start เลยนะครับพอกด Start แล้วนะครับเราก็มาเปิดปุ่มลำโพงตรงนี้นะครับว่าฟังตรงนี้นะครับผมเปิดเลยนะครับ
พรพิเศษจากทุกหนแห่งใดในโลกนี้จงมารวมอยู่ที่นี่ส่งให้ท่านขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้สุขสันต์ตลอดกาลนิรันดร์ไปทุกข์ถ้ามีถูกขจัดและปัดเป่าสิ่งโลมเล้าให้จิตคิดหวั่นไหว
นี่นะครับ ก็จะมีแสงเขียวๆยึกยือยึกยือตรงนี้ คือเสียงเข้าแล้วเห็นไหมครับ
ขอให้มันสูญสลายมลายไปพบแต่ความสุขใจนิรันดร์กาลจากใจครูติ๊ก
เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด Finish Record ตัวนี้นะครับ Finish Record เลยนะครับ นี่ก็เป็นเสร็จเห็นไหมครับบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เวลาเราจะฟังนะครับเวลาจะฟังทดสอบดูก็กดปุ่ม Play ตรงนี้นะครับนี่
พรพิเศษจากทุกหนแห่งใดในโลกนี้จงมารวมอยู่ที่นี่ส่งให้ท่านขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้สุขสันต์ตลอดกาลนิรันดร์ไปทุกข์ถ้ามีถูกขจัดและปัดเป่าสิ่งโลมเล้าให้จิตคิดหวั่นไหว ขอให้มันสูญสลายมลายไปพบแต่ความสุขใจนิรันดร์กาลจากใจครูติ๊ก
เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็พอดไว้ก็ได้นะครับทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้งานนะครับก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับเขาก็ให้เราเลือก format ว่าจะเป็น MP3 หรือจะเป็นคลื่นเว็บนะครับหรือจะเป็นเว็บ M ก็ได้นะครับถ้าง่ายๆเราก็เลือก MP3 ก่อนนะครับจากนั้นก็กด save เลยนะครับตรงนี้ ก็จะทำการ save encoding audio to MP3 นั่นเองนะครับเมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะถามว่าเราจะไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับเราก็เลือกไว้ที่ Desktop นะครับเพื่อจะได้หาง่ายของผมไว้ที่ Desktop นะครับก็เป็นไฟล์นามสกุล MP3 เราสามารถตั้งชื่อตรงนี้ใหม่ก็ได้นะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็กด save เลยเพียงเท่านี้เองนะครับ ไฟล์ก็จะไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ย้อนกลับกระบวนการนะครับนี่ นะครับก็ไปเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็เปิดปุ่ม Start Tab Recording นะครับแล้วเราก็อัดได้ครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับทีนี้เราลองไปดูไฟล์เสียงที่เราโหลดมานะครับนี่ผมเอาไว้ที่ Desktop นะครับก็ลองเปิดฟังดูนะครับ
พรพิเศษจากทุกหนแห่งใดในโลกนี้จงมารวมอยู่ที่นี่ส่งให้ท่านขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้สุขสันต์ตลอดกาลนิรันดร์ไปทุกข์ถ้ามีถูกขจัดและปัดเป่าสิ่งโลมเล้าให้จิตคิดหวั่นไหว
เห็นไหมครับเสียงก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีน้อยไม่มีอะไรรบกวนเลยนะครับเราสามารถนำเสียงนี้ไปใช้งานด้านต่างๆได้เลยนะครับเราจะไปประกอบคลิปก็ได้หรือจะเอาไปประกอบการนำเสนอต่างๆได้หมดเลยนะครับก็ฝากไว้สำหรับวิธีการดาวน์โหลดเสียงนะครับของ Google Translate เอามาใช้งานแบบฟรีๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับดาวน์โหลดได้ทุกภาษาเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งเป็นภาษาอะไรนะครับนี่ นะครับ มีให้เลือกหลายภาษานะครับนี่เห็นไหมครับ ผมเปิดให้ดูอยู่เนี่ยนะครับ มี เป็นร้อยภาษานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาภาษาอะไรไปใช้งานก็สามารถเลือกดูได้นะครับก็ฝากไว้สำหรับวิธีการดาวน์โหลดเสียงโดยใช้ extension ของ Google นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ครับและนั่นก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดคำที่ออกเสียงด้วย Google Translate นะครับแบบง่ายๆ ครูติ๊กก็ได้แนะนำที่ง่ายๆนะครับ ก็คือการดาวน์โหลดผ่านตัว extension ของ Google นะครับ ก็หวังว่า ทุกท่านจะนำเอาไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับ คนที่ชอบต้องการอยากจะใช้เสียงของ Google Translate เสียงผู้หญิงเพราะๆนะครับ ก็สามารถ ใช้วิธีนี้นำเอาเสียงไปใช้งานได้นะครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับการดาวน์โหลดเอาเสียงจาก Google Translate ไปใช้งานนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ห้องเรียนครูติ๊กมา ฉันก็มันมีความรู้รออยู่อีกมากมาย